ยังไม่ได้รับสักงวดเลยฝั่งแบรนด์เนมันนี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกัน ไปทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าก็ยังตามแหละก็น่าจะอยู่ในช่วงหาอยู่หรือเปล่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นก็ต่างคนต่างไลฟ์ดีวะ <laughs> ต่างคนต่างทำงานเถอะยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
เออ สรุปก็คือ
กับน้องดิวไม่ได้คุยเลย
อืมอืม
จ้ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยตั้งแต่ถอนฟ้องถอนฟ้องไป
ตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกันใช่แล้วก็สัญญาเรื่องผ่อนชำระ เท่าที่เช็คก็ยังไม่ได้นะก็แต่ว่าในสัญญาเขาก็บอกว่าหนึ่งปีเนาะ
อืมอืม
หนึ่งปีก็จะมีการชำระแล้วก็มีผ่อนรายเดือนก็ยังมีการติดตามกับทนายให้ติดตามอยู่ก็น่าจะอยู่ในช่วงหาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ยังไม่ได้รับสักงวดเลยทางฝั่งอีกฝั่งแบรนด์เนมันนี่ก็ยังไม่ได้เหมือนกันค่ะหนึ่งปีจะต้องชำระให้ครบก็ให้เป็นหน้าที่ของทนายเป็นคนตามประมาณนี้มากกว่าก็คือไปทำแบบ
อืมอืม อืมอืม
<laughs> อื่นแล้วอะ move up แล้วอะก็เลยคิดว่าไปทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าก็ยังตามแหละเพราะว่าก็ให้เป็นหน้าที่ของเขาแต่ไม่ได้แบบโฟกัสว่าเอ้ยจ่ายยังทำยังจ่ายยังก็ค่อยเป็นฝ่ายกฎหมายเขาดูแลเพราะว่าเอาจริงกฎหมายในในสัญญาค่อนข้างครอบคลุม
อ่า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  อืมอืม
ว่าเราสามารถเอามาดำเนินคดีใหม่ได้
อืมอืม
ตามหากยังไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยก็คิดว่าน้องก็น่าจะอยู่ในช่วงที่กำลัง
อืม หา
จัดการอยู่หรือเปล่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ค่ะของแบรนด์เนมันนี่อีก
อืม
หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นไม่อะไร
อืม จริงๆอยากให้มาไลฟ์ช่วยกันไหมหรือว่ายังไงครับตามตามความคิด
เออจริงๆไม่ได้ติดค่ะแต่ว่าไม่ติดนะแต่ว่าก็ต่างคนต่างไลฟ์ดีวะ
<laughs> มีเหตุผลไหม
ยังไม่ ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมต่างคนต่างทำงานเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือเมย์ว่าตัวดิวเองเขาก็คงมีหลายเรื่อง
เออเออ อ่า
เมย์ว่าเรื่องนี้น้องคง move up ไปแล้ว
อืม
เขาอาจจะมีหลายเรื่องที่ต้องคิดเขาอาจจะต้องมีปัญหาอีกหลายอย่างเท่าๆที่ฟังดู
อืมอืม
ดูอยู่แต่ว่าเมย์ว่าเรื่องของเมย์กับเขามันก็จบไปแล้วแล้วก็เราก็
อืม
move up ไปแล้วดังนั้นเขาก็น่าจะมีอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นเนาะที่อาจจะต้องแก้อีกหลายอย่าง
อืมอืม